สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกตวัดเกตโยนะครับพิมพ์7ชั้นเสียนโตนะ นี่นะ องค์นี้ก็ตามสภาพนะครับมีกระเตาะตามมุมนะ มาชมเนื้อหากันนะครับ นี่ บางๆเลยนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ พิมพ์เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เกตโยนอกพิมพ์นะครับ พิมพ์7ชั้นเสียนโตนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดที่400 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับมีกระเทาะตรงมุมนี้นะ400 บาทนะครับเป็นพระนอกพิมพ์นะ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับอันนี้เป็นสายวัดบางขุนพรหมนะ อันนี้ผมตีเป็น ของหลวงพ่อนะพิมพ์เส้นด้ายนะ นี่นะ มีคราบกุเลยนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ เสียงแมวนะ นี่ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะ องค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ ด้านหลังยันน้ำเต้านะฮะ อันนี้เจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับออกที่วัดศรีขันธ์นะครับ ปี13นะครับ อ่างทองนะ เจ้าคุณนอไปปลุกเสกให้นะครับนี่นะ ด้านหลังจะเป็นยันน้ำเต้านะ ประมาณปี13นะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะมีหลายองค์นะครับ จะเป็นพิมพ์อื่นในพิมพ์นี้ก็ยังไม่ออกไปไหนนะฮะนี่ นะปีเดียวกันนะครับนี่ ยันตัวเดียวกันนะครับ นี่ได้มาใหม่นะ200 บาทนะครับตรงนี้นะครับพิมพ์ปกโพนะจากคุณน้อปกเสกนะฮะ องค์ต่อมานะครับจะเป็นของวัดปราสาทมุญยวาสนะครับ ปี06นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ สมเด็จอรหังนะครับนี่นะด้านล่างจะเป็นคำว่าอรหังนะ ปี06นะวัดปราสาทมุญยวาสนะครับ นี่ ผสมมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมนะปี2500นะครับ นี่นะคำว่า อรหังนะครับ นี่จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมันจะเช็ด เป็นกล้องนะ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อขาวนะจะ สะท้อนแสงนะ300 บาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็น พระเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงเม่นฮะ จะมีผงเก่าติดบนนะอันนี้มันตีเป็นของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับเป็นพระเนื้อดินฮะ ล้อพิมพ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่ นี่นะผงเก่านะเป็นผงพุทธคุณนะ เดี๋ยวผมจับกล้องใหม่นะ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ ขอไป <laughs> ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ เปิดที่300 บาทนะครับตรงนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ300 บาทนะครับตรงนี้ องค์สุดท้ายนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อ ผงธูปนะครับอันนี้เนี่ย เป็นรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อโบยนะครับ วัดมะนาวนะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับเป็นเนื้อผงธูปนะครับ รูปเหมือนองค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ